ค่อยๆถือถือกระเป๋าสัก เดี๋ยวไอ้ โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดาวมยุรีนะคะ สวัสดีชาวเอ่อยกล้อลูกทุ่งค่ะ
ครับช่วงนี้ถามกันตรงๆเลยฮะมีข่าวดาวยุรีเยอะแยะมากมายไปหมด เพราะเหตุว่างานน้อยหรือเปล่าถึงทำให้เกิดมีข่าวเยอะๆแบบนี้
อื ม ข่าวกับคนนั้นคนนี้ใช่ไหมคะทัสโนวี เออสวยหรือเปล่าเฮ้ยเพราะเราสวยหรือเปล่าเราไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ก็ด้วยความที่เราอาจจะต้องขอบคุณสื่อค่ะ พี่ๆสื่อที่ให้ความสนใจกับดาวมยุรีมาตลอด เพราะว่ากี่สิบกว่าปีมาแล้วทุกคนก็ยังให้ความสนใจกับความเป็นมันมาเป็นไปความเคลื่อนไหวของดาวมยุรีจนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ นะคะ ก็ต้องขอบคุณมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับงานน้อย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่อาจจะพี่ๆสื่ออาจจะสนใจ เรื่องของดาวมยุรีให้รับยังยังได้รับความสนใจอยู่ ทุกคนยังคิดถึงคำว่าดาวมยุรีอยู่ทำอะไร พออืมเป็นคนชอบถ่ายรูป พอถ่ายรูปกับเพื่อนสนิทถ่ายรูปกับใครอัพลง มันก็เลยเป็นข่าวออกมา ถามว่ากับทัศน์เนี่ย เฮ้ยขอโทษนะไม่เอ่ยชื่อก็แล้วกันถามว่ากับกับเพื่อนที่เป็นข่าวเนี่ย จริงๆก็คือเป็นเพื่อนสนิทกัน อย่างดาวถ่ายรูปเราก็อัพอยู่แล้ว เราไม่ได้เปิดเผยนี่ว่าเอ้ยดาวเป็นแฟนแต่ว่านี่คือเพื่อนกันถ่ายรูปก็ลงก็คือเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
แล้วจริงไหมครับว่ารักใหม่จะมีกับคนในเครื่องแบบหรือเปล่าครับ
อุ้ยยัง ยังหรอกค่ะ คือคือ โอ้โหข่าวนี้มาแรงมาก มาจากไหนเนี่ย คือยังยังยังไม่ถึงขนาดนั้นก็ก็คือใครเข้ามาก็เปิดใจคุย มันไม่ใช่ว่า เอ๊ะ เอ่อมันไม่ไม่ไม่ใช่เพราะมีเฉพาะเครื่องแบบมันก็มีหลาย ๆ คนที่แบบเข้ามาพูดเข้ามาคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ยังไม่ได้คิดว่าจะต้องกับคนนี้จะต้องเป็นกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนเข้ามาคือเพื่อนหมดนะคะ เป็นเพื่อนกับดาวหมดทุกคนไม่ไม่คิดว่าเอ๊ะดาวเป็นคาสโนวี่หรือเปล่าแต่เปล่านะคะ ก็ยังเป็นเพื่อนกันทุกคนค่ะ
แล้วงานเพลงจะได้ฟังเมื่อไหร่ฮะงานใหม่
งานเพลงตอนนี้กำลังให้ให้อ่าพี่โป่งสุรกิจกับอ่าน้องเคโนเนม ให้ไอเดียเพลงไปแล้วนะคะ ให้พล็อตเรื่องไปแล้ว แต่งจากความเป็นข่าวดาวมยุรีนี่แหละแบบ เอ๊ะทำไมเขาหาว่าเราสร้างกระแสนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะความเนี่ยกำลังแต่งอยู่เร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ ก่อนที่ยังงานเพลงยังไม่ออกก็ตอนนี้ก็ดาวก็ยังมีที่จะเปิดคลินิกแพทย์แผนไทย แล้วก็มีทำสียาทาเล็บนะคะ อัญมณี อ่าตามราศีเสริมความรักเสริมโชคลาภการงานว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีธุรกิจของดาวอีซี่อยู่อ่านะคะ ตอนนี้กำลังลุยหลาย ๆ หลาย ๆ ธุรกิจที่ตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ ก็ลุยงานสิ่งที่เราทำได้แล้วก็ค่อย ๆทำไป เพราะว่างานงานร้องเพลงเรามันช่วงนี้มันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ๆโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เร็วมากนะ